ธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หรือ E-Commerce คือการดำเนินการซื้อขายสินค้าและบริการด้วยสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผ่านระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ หรืออินเทอร์เน็ต หรือก็คือการซื้อขายกันแบบออนไลน์นั่นเองค่ะ ความสำคัญของ E-Commerce นะคะ เป็นเสมือนสื่อกลางในการโฆษณาและเชื่อมโยงข้อมูล หรือความต้องการของผู้ใช้งาน ไปยังกลุ่มลูกค้าที่เป็นเป้าหมายโดยตรง พร้อมทั้งสามารถตอบสนองต่อความต้องการของตลาด ย่นเวลาในการนำสินค้าเข้าสู่ตลาด ทำให้สามารถขยายตลาดได้อย่างรวดเร็วค่ะ ส่วนวัตถุประสงค์ของ E-Commerce นะคะ ก็เพื่อลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มประสิทธิภาพขององค์กร โดยการลดบทบาทของความสำคัญขององค์ประกอบทางธุรกิจลงค่ะ เช่น ทำเลที่ตั้ง อาคารประกอบการ โกดังเก็บสินค้า ห้องแสดงสินค้า รวมถึงพนักงานขาย พนักงานแนะนำสินค้า พนักงานต้อนรับลูกค้า เป็นต้นค่ะ ดังนั้นจึงลดข้อจำกัดของระยะทางและเวลาในการทำธุรกรรมลงได้ค่ะ ประโยชน์ของ E-Commerce ก็ได้แก่ หนึ่ง เพิ่มโอกาสทางการตลาด สอง ลดต้นทุนในการจัดซื้อ สาม สนับสนุนการซื้อ การขาย สี่ ส่งเสริมการขายการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ และ ห้า ลดการใช้ทรัพยากรนั่นเองค่ะ รูปแบบของธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หนึ่ง ธุรกิจกับธุรกิจ Business to Business หรือ บี ทู บี เป็นการทำธุรกิจระหว่างธุรกิจด้วยกัน หรือก็คือการค้าระหว่างผู้ค้ากับลูกค้า แต่ในที่นี้เนี่ยลูกค้าจะเป็นในรูปแบบของผู้ประกอบการ ลูกค้าจะซื้อสินค้าและบริการของเรา เพื่อนำไปผลิตต่อ ด้วยการเพิ่มคุณค่าให้เป็นสินค้าและบริการอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่การนำไปอุปโภคหรือบริโภคเองค่ะ กุญแจสำคัญในการตลาด บี ทู บี นะคะ คือการแสดงให้เห็นถึงคุณค่าของธุรกิจ หากผู้บริหารสามารถปรับปรุงกระบวนการทำงานให้ดีขึ้น มุ่งเน้นไปที่ประสิทธิภาพที่ลูกค้าจะได้รับค่ะ สอง ธุรกิจกับผู้บริโภค Business to Consumer หรือ บี ทู ซี เป็นการค้าระหว่างผู้ค้าถึงลูกค้า หรือผู้บริโภคโดยตรง ธุรกิจประเภทนี้นะคะ จะเห็นอยู่ในชีวิตประจำวันทั่วไปเลยค่ะ เพราะเน้นการทำโฆษณากิจกรรมทางการตลาดอยู่สม่ำเสมอ โดยตัดตัวกลางไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าส่งและพ่อค้าปลีกออกหมด เพื่อต้องการทำกำไรได้มากขึ้น ในขณะเดียวกันก็สามารถขายสินค้าได้ถูกลง เนื่องจากไม่ต้องแบ่งกำไรให้พ่อค้าคนกลาง โดยการสั่งซื้อสินค้าจะทำผ่านระบบตะกร้าสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ ถ้าผู้บริหารเลือกการขายแบบ บี ทู ซี ต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะกลับมาซื้อซ้ำ และต้องกระตุ้นการตอบสนองทางอารมณ์ของลูกค้าให้ได้ ซึ่งแตกต่างจาก บี ทู บี ที่มีแคมเปญการตลาด เพื่อแสดงให้เห็นถึงคุณค่าของผลิตภัณฑ์ค่ะ สาม ธุรกิจกับภาครัฐ Business to Government หรือ บี ทู จี คือการประกอบธุรกิจระหว่างภาคเอกชนกับภาครัฐ เป็นธุรกิจการบริหารการค้าของประเทศ เพื่อเน้นการบริหารการจัดการที่ดีของรัฐบาล ในรูปแบบ บี ทู จี โดยทั่วไป บริษัทจะเสนอราคาแบบมีโครงสร้างตามรายละเอียดที่ภาครัฐต้องการ มีการเปรียบเทียบราคา มีการทำสัญญาที่มีระยะเวลาที่ชัดเจน หากผิดสัญญา หรือไม่สามารถส่งมอบสินค้าได้ตรงตามเวลา จำเป็นต้องมีบทลงโทษ เนื่องจากจะมีผลต่อการส่งมอบงานตามแผนงานของรัฐบาล และกระทบต่อการเบิกงบประมาณ และบริษัทที่จะทำธุรกิจในลักษณะนี้นะคะ จำเป็นต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนตามข้อกำหนดของภาครัฐค่ะ สี่ ผู้บริโภคกับผู้บริโภค Consumer to Consumer หรือ ซี ทู ซี คือธุรกิจระหว่างผู้บริโภคกับผู้บริโภค เป็นรูปแบบธุรกิจที่ลูกค้าสามารถแลกเปลี่ยนสินค้าซึ่งกันและกัน มีหลายรูปแบบและวัตถุประสงค์ ผ่านระบบออนไลน์แพลตฟอร์มต่างๆ เช่น เพื่อการติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร ในกลุ่มคนที่มีการบริโภคเหมือนกัน หรืออาจจะทำการแลกเปลี่ยนสินค้ากันเอง ขายของมือสอง เป็นต้นค่ะ ซึ่งมีแบรนด์ต่างๆ เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในรูปแบบ e-commerce แพลตฟอร์ม เช่น eBay Shopee Lazada การที่เราทำสินค้ามาขายผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ ก็นับเป็นรูปแบบหนึ่งของ ซี ทู ซี ด้วยเช่นกันค่ะ เช่น การขายสินค้าผ่าน Facebook Instagram และเว็บอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ห้า ภาครัฐกับประชาชน Government to Consumer หรือ จี ทู ซี คือการให้บริการจากภาครัฐผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆ จะเป็นเรื่องการบริการของภาครัฐ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งปัจจุบันในประเทศไทยเองก็มีให้บริการแล้วหลายหน่วยงาน เช่น การคำนวณและเสียภาษีผ่านทางเว็บไซต์ออนไลน์ การดาวน์โหลดแบบฟอร์มเพื่อลงทะเบียนต่างๆ ผ่านเว็บไซต์ องค์ประกอบของธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หนึ่ง สินค้า สินค้าคือสิ่งที่เราจะขายผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ต อาจจะเป็นสินค้าที่จับต้องได้ สินค้าที่เป็นคอนเทนต์ หรือสินค้าที่เป็นลักษณะการบริการก็ได้ค่ะ สอง เว็บไซต์ เว็บไซต์คือพื้นที่ที่จะจัดแสดงสินค้า หรือหน้าร้านของเรานั่นเองค่ะ ในส่วนของการทำ e-commerce หน้าร้านหรือเว็บไซต์ มีความสำคัญมาก เพราะเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้เกิดความน่าสนใจในตัวสินค้าและบริการของเราค่ะ สาม การโฆษณาประชาสัมพันธ์ คือการทำให้ร้านค้าเราเนี่ยเป็นที่รู้จักของลูกค้าที่เป็นกลุ่มเป้าหมายค่ะ ทำให้ลูกค้าเนี่ยยอมรับสินค้าและตัดสินใจซื้อสินค้าของเราได้ค่ะ สี่ ลูกค้า ลูกค้าคือผู้ซึ่งซื้อสินค้าและจ่ายเงินค่าสินค้าหรือบริการของเรา ห้า การชำระเงิน การซื้อขายต้องมีระบบการชำระเงินนะคะ ซึ่งระบบการชำระเงินที่ปลอดภัยเนี่ย คือระบบคำนวณเงินและชำระค่าสินค้าที่ปลอดภัย โดยส่วนใหญ่จะเป็นการชำระผ่านทางบัตรเครดิตค่ะ หก การขนส่ง การขนส่งคือระบบการจัดการการส่งสินค้า ข้อมูลและทรัพยากรต่างๆ จากจุดต้นทางไปยังจุดบริโภคตามความต้องการของลูกค้าค่ะ และสุดท้าย ผู้ดูแล ผู้ดูแลคือบุคคลสำคัญที่จะช่วยบริหารจัดการร้านค้าให้ประสบความสำเร็จได้ค่ะ เพราะทำหน้าที่ดูแลจัดการอัปเดตสินค้า เนื้อหาในร้าน ดูแลการจัดส่งสินค้า การตอบอีเมลลูกค้าด้วย หากเป็นกิจการเล็กๆ ในส่วนนี้นะคะ อาจจะเป็นหน้าที่ของผู้ประกอบการเองก็ได้ค่ะ